เคาะลูกหนังกับจ่าแตงครับมาขยี้ประเด็นข่าวที่น่าสนใจประจำวันทาง toon united เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดก็เสียท่าให้กับไบรตันอีกครั้งหนึ่งนะครับโดยการบุกไปพ่ายแพ้ต่อนกนางนวลนะครับ1-2 ชนิดที่ว่าต้องบอกว่าโดยรูปเกมภาพรวมนะครับผมก็แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดโดยน้ำมือของเอริค เทน ฮากเนี่ยก็ดูจะมีน้ำมีนวลมีทรงมากขึ้นนะครับแต่ทว่าความผิดพลาดนะครับผมก็เกิดขึ้นอีกครั้งแล้วก็เป็นสิ่งที่ไม่สามารถแก้ปัญหาได้มาตลอดตั้งแต่ซีซั่นก่อนนั่นก็คือเรื่องของการจบสกอร์ก็ดีนะครับรวมไปถึงการเสียประตูช่วงท้ายเกมก็ดีนะครับเลยทำให้เสียงวิพากษ์วิจารณ์ไปที่เอริค เทน ฮากทันทีนะครับโดยเฉพาะเรื่องของระบบการเล่นแล้วก็ที่สำคัญคือเรื่องของการแก้เกมที่ทำอย่างไรให้ทีมนั้นเสียเปรียบนั่นเองนะครับล่าสุดทางฝั่งของแกรี่ เนวิลนะครับผมก็ได้มีการออกมาระบุนะครับว่าเอริค เทน ฮากนั้นทำพลาดมากๆนะครับที่ไม่ยอมใช้งานหัวหอกตามธรรมชาตินะครับตั้งแต่ตอนต้นเกมพร้อมบอกว่าตอนนี้กุนซือชาวดัตช์จะเจอความกดดันอย่างหนักอย่างแน่นอนนะครับแกรี่ เนวิลนะครับผมอดีตตำนานแบ็คขวาของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดนะครับได้กล่าวว่าเอริค เทน ฮากเนี่ยวางแผนผิดพลาดนะครับที่ไม่ใช้กองหน้าหมายเลข 9 ตามธรรมชาตินะครับผมจนทำให้เกมนั้นพ่ายแพ้ต่อไบรตันไป1-2 ซึ่งเกมเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับฝั่งของเอริค เทน ฮากนั้นได้มีการส่งบรูโน่ แฟร์นันด์สนะครับผมลงไปเล่นในระบบเป็นแบบ false nine นะครับผมโดยที่พยายามที่จะเข็นใช้เมสันเมาส์นะครับนักเตะที่ไม่ค่อยจะมีประโยชน์ต่อทีมเท่าไหร่นับตั้งแต่ย้ายมาจากเชลซีนะครับผมโดยที่ตัวของเขาเองไม่ส่งจอชัวเซิร์กเซ่นะครับผมลงสนามมาซึ่งทำให้เกมเรื่องของเกมรุกนั้นดูจะมีปัญหาในช่วงครึ่งเวลาแรกทันทีนะครับโดยที่ทางฝั่งของแกรี่ เนวิลก็ได้มีการให้สัมภาษณ์ดังนี้นะครับผมคิดว่ารูปเกมที่เราเห็นในครึ่งแรกมันไม่ได้เป็นสิ่งที่แปลกใจสำหรับใครมันเป็นเรื่องยากมากๆที่การเล่นฟุตบอลโดยปราศจากกองหน้าตัวเป้าคุณต้องการคนที่มีจุดโฟกัสในแดนหน้า ซึ่งตอนพักครึ่ง เขาก็ได้แก้เกมได้ถูกที่เอาเซิร์กซีลงสนามมานะครับแต่มันเท่ากับว่าคุณเสียประตูอย่างเปล่าประโยชน์เขาเรียกว่าคุณเสียเวลาอย่างเปล่าประโยชน์นะครับในช่วง 45 นาทีไปแล้วนั่นคือปัญหาสำคัญนั่นเองนะครับและที่สำคัญนะครับทางฝั่งของ แกรี่ เนวิลนะครับผมก็ได้มีการพูดถึงเรื่องของความกดดันนะครับผมที่เอริค เทน ฮากจะต้องเจออย่างแน่นอนครับที่จริงตอนแรกผมคิดว่าผลเสมอมันก็พอจะยอมรับได้นิดๆแต่พอมันแพ้ทำให้ตอนนี้เอริค เทน ฮากต้องเจอกับความกดดันอย่างหนักรวมถึงต้องเผชิญหน้ากับแรงกดดันก่อนจะถึงสัปดาห์หน้าโดยเกมนัดต่อไปจะเจอกับลิเวอร์พูลอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ แกรี่ เนวิลนะครับได้มีการพูดถึงเอริค เทน ฮากหลังจากที่ตัวเขาเองต้องรับผิดชอบนะครับผมในผลการแข่งขันในเมื่อคืนที่ผ่านมานั่นเองนะครับผมซึ่งก็ต้องบอกตรงๆว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแท็กติกนะครับเริ่มต้นที่ไม่ใช้กองหน้าตัวเป้าแล้วก็พยายามเข็นเมสันเมาส์แล้วก็ใช้บรูโน่ แฟร์นันด์สไปเล่น false nine นะครับผมดูจะไม่เกิดประโยชน์เท่าไหร่แม้ว่าจะเปลี่ยนแก้เกมในช่วงครึ่งเวลาหลังอย่างรวดเร็วก็ตามนะครับแต่ว่าหลังจากนั้นนะครับตอนช่วงที่แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดต้องการประตูชัยปรากฏว่าเอริค เทน ฮากนั้นก็ถอดทางฝั่งบรูโน่ แฟร์นันด์สออกนะครับผมและส่งสกอตต์แม็กโทมิเน่ ลงสนามมาอันนี้ก็เล่นทำให้หลายๆคนนี้งงเป็นไก่ตาแตกเหมือนกันแม้กระทั่งเจ้าตัวเองก็งงเหมือนกันที่ถูกถอดออกซะอย่างนั้นนะครับสุดท้ายผลการแข่งขันนั้นก็ทำให้เห็นได้ชัดว่าเอริค เทน ฮากนั้นน่าจะใกล้ถึงเวลานับถอยหลังอย่างเป็นทางการแล้วนะครับแม้ว่าเจ้าตัวนั้นจะเพิ่งได้รับการต่อสัญญาฉบับใหม่ก็ตามแต่เชื่อว่าบอร์ดบริหารนั้นจะดูผลงานแล้วก็จะตัดเกรดในซีซั่นอย่างที่ผมบอกไปหลายๆครั้งว่าจะทำการตัดเกรดแล้วก็จะดูผลงานนะครับผมซึ่งตัวของฝั่งของบอร์ดบริหารน่าจะต้องการเรื่องของทรงการเล่นให้ชัดเจนให้มากที่สุดแล้วก็สไตล์การเล่นที่ต้องเป็นเกมแบบเกมรุกแต่เมื่อวานนี้เอริค เทน ฮากนั้นก็เลือกที่จะใช้การเล่นแบบ play safe นะครับผมเล่นอย่างรัดกุมแต่สุดท้ายก็ไม่ได้ผลการแข่งขันกลับมานั่นเองครับและนี่คือทั้งหมดของเคาะลูกหนังกับจ่าแตงครับที่จะมาขยี้ประเด็นข่าวที่น่าสนใจประจำวันทาง Toon United แล้วก็ฝากที่กลุ่มของพวกเราด้วยนะครับที่ LINE @ตูน33